ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คืนนี้ก็มาพบกันอีกตามปกติในเวลาสามทุ่มครึ่ง แต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดนี้ไม่ได้บังคับให้ฟังจนกระทั่งจบ ถ้าหากว่าท่านจะฟังฟังไป แล้วก็มีอารมณ์เคลิ้มหูฟังเสียงใจนึกถึงภาพที่พูดและเสียงที่พูด แต่เราละเอียดไปทีละน้อยละน้อยมีอารมณ์เคลิ้มใกล้จะหลับก็จะดึงเอาไว้ปล่อยให้หลับไปเลย ถ้าหากว่าหูฟังธรรม ใจตั้งใจรับฟังเสียงที่พูด จนทั้งเกิดอารมณ์เคลิ้มแสดงว่าจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อยละน้อย ถ้าจิตเข้าถึงฌานจะตัดหลับทันที ถ้าอารมณ์หลับลงไปในขณะนี้ก็ถือว่าจิตทรงฌานในธรรมะที่รับฟัง ตลอดเวลาถึงตื่น นอนกี่ชั่วโมงถือว่าทรงฌานทรงฌานเท่านั้นชั่วโมงเป็นการได้กำไรมาก รวมความว่าเราก็มาสกัดจิต ไม่ให้วุ่นวายไปในอารมณ์อื่นนอกจากฝ่ายธรรมะจนกว่าจะหลับถือว่าเป็นมหากุศล การปรารภคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนวันนี้ ก็จะขอนำตัวอย่างตัวคนตัวอย่างสักท่านหนึ่ง มาปรารภให้ฟัง แต่ว่าขอทุกท่านจงอย่าลืม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคำว่าอุปกิเลสในอุทุมปริกาสูตร ส่วนนั้นทั้งหมดพยายามลิดออกจากใจความดีใดที่ถึงกระพี้ก็ถึงสะเก็ดก็ดีถึงเปลือกก็ดีถึงกระพี้ก็ดีถึงแก่นก็ดี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญพยายามรักษาอารมณ์นั้นอารมณ์ใจนั้นไว้ให้มั่นคงจะดำรงอยู่ในด้านของความดีแล้วก็จะเป็นพระอริยเจ้าไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติ แล้วก็ทิพยคุยานหรือจุตูปปาติญาณที่รู้ว่าคนและสัตว์ก่อนจะเกิดมาจากไหน พอยิงข่าวเขาตายเราทราบได้ทันทีว่าไปไหน ญาณทั้งสองประการนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสรรเสริญพยายามใช้ให้มากเพื่อการเป็นการตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ค่อยๆทำไปแต่ว่าจะเมามันในความเป็นพระอริยะ เราถือว่าเราปฏิบัติตามพระอริยเจ้า แต่เราจะไม่ยอมเข้าใจตัวเองว่าเราเป็นพระอริยะ ถ้าเข้าใจตามนั้นอารมณ์จะหลง ถ้าอารมณ์หลงเกิดขึ้นเรายังดีไม่พอ แต่คิดว่าดีแล้วนั้นอบายภูมิจะเล่นเรา ถ้าเราสามารถคุมอารมณ์ของพระโสดาบันไม่ได้คือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย ในการที่สองถ้าตายเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ นั่นก็คือจะยึดความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไม่คลายความเคารพนับถือเชื่อทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนแล้วก็ปฏิบัติตาม แล้วก็อย่าทรงศีลให้บริสุทธิ์สำหรับศีลนี้ฆราวาส ถ้าแค่ศีลห้าน่ะไม่พอ จะต้องเอากำหนดสิบเข้ามาบวกด้วย มิฉะนั้นด้านวาจาจะไปสร้างความสะเทือนใจบุคคลอื่นเข้า ความเป็นพระอริยเจ้านี่เขาไม่พูดให้ใครสะเทือนใจ มีแต่ใช้วาจาอ่อนหวานวาจานิ่มนวลต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เคยใช้วาจาใดให้สะเทือนใจใครเลย คนที่ยังใช้วาจาสะเทือนใจสะเทือนใจชาวบ้านอยู่ ก็ถือว่ายังไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู อาจจะเป็นผู้มุ่งทำลายความดีของพระพุทธเจ้าก็ได้ ฉะนั้นด้านศีลต้องใช้มีกรรมบทสิบลงร่วมด้วย ฆราวาสหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราเมรัย นี่ด้านกายสำหรับด้านวาจาหนึ่งไม่พูดปดพูดแต่วาจาจริง สองไม่พูดวาจาคำหยาบใช้วาจาอ่อนหวานนิ่มนวลเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของบุคคลผู้รับฟัง แล้วก็สี่ไม่ใช้วาจาเป็นเครื่องเสียดสี ทำให้เขาแตกร้าวกันยุยงแต่แข่งแสะ ไม่นินทาชาวบ้าน แล้วก็ สี่ ใช้เฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์วาจาที่ไม่เป็นประโยชน์เราจะไม่พูด ถ้าควบคุมวาจาได้อย่างนี้การสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังไม่มี เราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุข ถ้าเรายังใช้วาจาให้สะเทือนใจชาวบ้านและบุคคลอื่นอยู่ ก็แสดงว่าเราต่อต้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู เราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าจริง เรามุ่งทำลายพระพุทธเจ้านั่นเองคือพระศาสนาพระพุทธเจ้านี่ พระเจ้าบอกไม่มีใครทำลายหรอกคนที่ทำลายก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเป็นลูกของตถาคตเอง ดังนั้นสำหรับด้านจิตใจก็หนึ่งคิดว่าเราจะไม่เพ่งเล็งโลก ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่มีความหมายสำหรับเรา เป็นแดนที่ไม่มีความสุขจริงเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน และกำลังใจของเรานั้นต้องประกอบด้วยความเมตตาปราณี จะไม่คิดประทุษร้ายเข่นฆ่าใครทำลายชีวิตใครสร้างให้ผู้คนอื่นลำบาก และก็ทำความเห็นให้ถูกตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนคือทำลายสังโยชน์สิบประการให้พินาศไป อันดับแรกทำลาย นิวรณ์ห้าประการก่อน และต่อไปก็มุ่งทำลายสังโยชน์ ถ้านิวรณ์ห้าประการก็ดีสังโยชน์ก็ดีจะไว้พูดข้าเสร็จหลัง คุยกันคืนหลังต่อไปคืนนี้ว่าคุยทุกบุคคลตัวอย่างคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนดีที่เราควรจะเอาอย่าง แล้วก็เป็นเด็ก ท่านผู้นั้นมีนามว่าเปสการี เปสการีนี่แปลว่าลูกสาวในช่างโหก ในระยะตอนต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงพบเธอเธอมีอายุสิบสามปี องค์สมเด็จพระจินสีเสด็จไปที่เมืองอารวี ใช้ต่อไม้เป็นธรรมาสน์ สมเด็จพระบรมโลกนาถประทับที่นั่นชาวบ้านทราบเข้าก็มาเฝ้าเอานำอาหารมาถวาย เปสการีลูกสาวของช่างหกคนดีก็มาด้วย ถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศน์ ขอกล่าวโดยย่อว่าท่านบอกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอเธอทั้งหลายจงอย่าไว้ใจในชีวิต จงอย่าคิดว่าชีวิตนี้มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ความตายจะมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบให้รักษาความดีมีศีลห้าเป็นต้น และมีความกตัญญูรู้คุณเป็นสำคัญ เมื่อสมเด็จพระพุทธวันเสด็จกลับ ชาวบ้านก็กลับเปสการีก็กลับ แต่ว่าชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมด ฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตแล้วไม่ได้สนใจตั้งใจจำทิ้งเทศน์ของพระพุทธเจ้าไว้ตรงนั้น มีเปสการีคนเดียว ที่ฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จำ จำแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติตาม จิตครุ่นคิดถึงอยู่เสมอว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง แล้วก็จำได้ว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ก็นั่นหมายความชีวิตที่มันจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่มีใครรู้วันตายแน่นอนแล้วถ้ามันจะตายจริงๆก็ห้ามไม่ได้ เธอก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติความดีในศีลห้าประการครบถ้วน แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดาซึ่งมารดาตายไปนานแล้ว พอต่อมาอีกสามปีผ่านไป เธออายุได้สิบหกปี ในคืนวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสี ทรงตรวจดูปณิสัยของสัตว์ ก็ปรากฏภาพชัดเห็นหน้าเปสการีสาวน้อย มาปรากฏอยู่ในข่ายพยาน สมเด็จพระพุทธมารก็ทรงพิจารณาคิดว่าเอ๊ะนี่อะไรหนอ ก็ทราบด้วยกำลังของมาพุทธญาณว่าตอนสายวันนี้เปสการีจะต้องตาย เพราะวาระเข้ามาถึงเธอนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อย่านึกว่าพ่อแม่ตายก่อนเสมอไปนี่พ่อยังไม่ตายเปสการีจะตายอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นกำลังเริ่มเป็นสาว เป็นสาวที่คนกำลังต้องการ สมเด็จพระพุทธมารก็ทรงพิจารณาต่อไปว่าถ้าเธอตายวันนี้ เธอจะมีคติแน่นอนไหมถ้าเราไม่ช่วย คำว่ามีคติแน่นอนก็หมายความว่าต้องไม่ลงอบายภูมิ คือไม่เป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องไม่วกกลับลงไปอบายภูมิใหม่อีก จะมีการก้าวขึ้นไปสู่เดินเรื่อยไปหาพระนิพพาน สมเด็จพระพุทธมารก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอ ถ้าเธอตายวันนี้คติไม่แน่นอนอาจจะไปสวรรค์ก็ได้อาจจะไปนรกก็ได้ ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่าถ้าเราช่วยเธอ จะช่วยแบบไหนจึงจะมีผล สมเด็จพระทศพลก็ทรงทราบ ว่าถ้าเราไปถามปัญหาสี่ข้อกับเธอ เธอตอบปัญหาสี่ข้อถูกต้องแล้วให้สาธุการคือยอมรับสี่ครั้ง เมื่อครบสี่ครั้งเธอจะเป็นพระโสดาบัน วันนี้ถ้าเธอตาย ตายจากความเป็นคนก็จะไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อบรรดาสาวกพระสมเด็จพระธรรมสามิตร ข่าวเขาลือกันมีคนมาถามบ่อยๆว่าเทวดามีไหมเทวดาไม่มี แต่เรื่องนี้สมเด็จพระจินสีทรงยืนยัน ว่าถ้าเปสการีตายเมื่อไรจะไปอยู่ชั้นดุสิตเมื่อนั้นเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าก็ตาม ก็รวมความว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเทวดามี บรรดาท่านทั้งหลายที่ฝึกมโนยิธิได้แล้วก็พบเทวดากันแล้ว พบพรหมกันแล้ว มีจิตสะอาดเมื่อใดก็พบนิพพานได้เมื่อนั้น เคยพบนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานมาแล้ว แล้วก็ปุพเพนิวาสานุติญาณก็ฝึกแล้วจุตูปปาติญาณก็ฝึกแล้ว แล้วก็ทั้งแปดรายการฝึกได้ ยังจะสงสัยไหมและเชื่อใครที่เขาพูดไปว่าพระเทวดาไม่มี ก็รวมความว่าเทวดามี เมื่อสมเด็จพระจินสีทรงตัดสินพระทัยว่าถ้าจะต้องไปช่วยเธอ จึงไปพระองค์เดียวไม่ชวนใครไปนั่งอยู่ที่เดิม ตอนเช้าชาวบ้านพอเฝ้าเข้าทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็พากันไปที่นั่น นำภัตตาหารมาถวายเปสการียอดหญิงคนดี เธอทราบว่าพระพุทธเจ้ามาจะไปหาพระพุทธเจ้าก็แสนลำบาก ก็หนักใจว่าพ่อให้เอาข้าวไปส่งตอนเช้า เมื่อวานนี้พ่อก็สั่งไว้ได้สำหรับทอหกมันเหลือน้อย ถ้าลูกมากรอได้ไม่พ่อด้วยมันก็สาย กว่าจะกรอได้เสร็จมันก็สายไปหน่อยหนึ่งก็คิดตัดสินใจว่าถ้าเราไปหาพ่อก่อนพระพุทธเจ้าอาจจะกลับไปก่อนก็ได้ ถ้าไปหาพระเจ้าสายแล้วไปหาพ่อสายเกินไปพ่อหิวอาจจะตีจะด่าก็ได้ เธอก็ตัดสินใจว่าพ่อจะตีจะด่าเป็นหน้าที่ของพ่อเพราะเรามีความผิด ต้องไปเฝ้าองค์สมเด็จพระธรรมสามิคือพระพุทธเจ้าก่อนพระเจ้านี่พบยาก เมื่อสามปีพบแล้วครั้งหนึ่งมาครั้งนี้อีกปีนี้จะได้พบแล้วเมื่อไรจะได้พบอีกก็ไม่ทราบ เธอจึงตัดสินใจไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน สำหรับสมเด็จพระชินวรก็เช่นเดียวกัน เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จมองไม่เห็นเปสการี ก็ไม่ยอมเทศ ทรงดำริว่าเรามาเพื่อบุคคลผู้ใด ถ้าบุคคลผู้นั้นยังไม่มาเราจะไม่ยอมเทศเด็ดขาด เมื่อสมเด็จพระบรมโลกนาถเห็นเธอมานั่งหลังท้ายบริษัท สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ที่ได้มองหน้าเธอ เธอก็มองหน้าพระพุทธเจ้าเข้าใจ ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าต้องการให้เข้าไปใกล้ จึงได้ขออภัยกับท่านผู้ใหญ่ขอเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้า เพิ่งเข้าไปใกล้แล้วนมัสการคือกราบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อกราบแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสถาม ว่าภักขินิดูก่อนน้องหญิง เธอมาจากไหน เปสการีกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามต่อไปว่าเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือ เธอกลับตอบว่าทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอกลับตอบว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อเธอตอบสี่คำพระพุทธเจ้าก็สาธุการยืนยันว่าถูกต้อง แต่ว่าชาวบ้านโกรธ คิดว่าอีเด็กแค่รุ่นรุ่นเด็กๆขนาดนี้มันล้อเลียนสมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้าก็พากันด่า สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงห้ามมาฟังเขาก่อน และองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงตรัสถามว่าที่ตถาคตถามเธอนะ ว่าเธอมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบหมายความอย่างไร เธอก็ตอบว่าที่พระองค์ถามไม่ได้หมายถึงว่ามาจากบ้าน การมาจากบ้านพระองค์ทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้ว แต่ว่าที่สมเด็จพระที่แก้วถามว่ามาจากไหนนั่นหมายความก่อนเกิดมาจากไหนหม่อมสารไม่ทราบพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ยกมือขึ้นท่วมศีรษะสาธุถูกต้องแล้ว แล้วสมเด็จพระพุทธแก้วก็ถามต่อไปว่าที่ตถาคตถามเธอว่าจะไปไหน เธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันจะไปลงทอผูกของพ่อพระองค์ทราบแล้ว แต่ที่สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามอย่างนั้น ก็หมายความตายแล้วจะไปไหนหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะท่านก็สาธุอีก ท่านถามว่าตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอทราบหมายความว่ายังไงเธอก็ตอบว่าที่ว่าทราบก็หมายความว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะทราบ พระเจ้าก็สาธุ พระเจ้าถามว่าข้อที่สี่ถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอตอบว่าเวลาที่จะตายไม่ทราบพระเจ้าค่ะจะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายวันนี้พรุ่งนี้เมื่อไรก็ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทรงให้สาธุการ เธอปลื้มใจเวลานั้นก็เลยเป็นพระโสดาบัน ความจริงการเป็นพระโสดาบันของเธอนรมรออยู่แล้วเธอมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ มีความคิดแน่นอนชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเธอคิดไว้เสมอ แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณก็จะเป็นพระโสดาบันอยู่แล้วมีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วย แต่จิตยังไม่มั่นคงในนิพพาน พอพบองค์สมเด็จพระพิชิตมารเข้าก็มีความมั่นคงในจิตเป็นพระโสดาบัน แล้วพระพุทธเจ้าเสด็จกลับเธอก็ไปโรงทอหูก พ่อนั่งคอยลูกสาวหลับมือหนึ่งจับฟืนเพื่อเตรียมกระทบ มือหนึ่งจับกระสวยเพื่อจะพุ่ง หลับใจคิดว่าจะพุ่งกระสวยมือจะกระทบ ลูกสาวเดินไปไม่ทันสังเกตไปกระทบฟืนฟืนไหวเขาหน่อยเดียว พ่อตื่นก็เลยพุ่งกระสวยแรงไปไม่รู้ว่าลูกสาวมา ลูกกระสวยก็เลยพุ่งเลยไปโดนอกของเธอล้มลงขาดใจตาย นี่ละบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ชีวิตคือมันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าชีวิตนี้มันจะอยู่ตลอดไปกี่วันกี่คืน ให้คิดว่าความตายจะมีวันนี้ไว้เสมอแต่ก่อนที่จะตาย กำลังใจตั้งแต่บัดนี้คือยึดอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ คิดว่าชีวิตนี้ยังไงยังไงมันก็ต้องตาย เราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นคงจริงๆพระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทรงศีลให้บริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกรรมบทสิบ แล้วก็จิตคิดไว้เสมอว่าถ้าชีวิตนี้ตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น สำหรับภิกษุสามเณรขอรักษาทรงศีลของท่านไว้ท่านมีศีลอะไรพระสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมณเณรศีลสิบทรงให้คงตัวอย่างนี้จะไม่มีไม่ไม่พ้นความดีแน่ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิจะไม่พบกับพวกท่านแน่นอนอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คุยมาคุยไปมันก็จะมากเกินไปนี่เราคุยกันก่อนนอนเขาเราธรรมะก่อนนอน ฉะนั้นตอนนี้หมดเวลาก็ขอลาก่อนขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงคุ้มครองบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้ปลอดภัยจากอันตรายจากอันตรายทั้งปวง ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความมุ่งหวัง ตั้งใจจะสงเคราะห์พวกท่านให้มีความสุขขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงสามารถทรงธรรมนั้นได้ในโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี